สบายดีพี่น้องจ้า มื้อนี้กำลังเดินทางไปยามลี่กับอีพ่อ มื้อเช้าอีพ่อเอามาได้หลายหลายพี่น้อง ไปยามมันกำลังล่อง ตอนสวยไปยามเบิ่งอีกจ้ะ คันบ่มีไผมายามก่อนก็สิได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ย้านแต่เพิ่นมายามก่อน เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยเนาะว่าสิมีหลายบ่ พี่น้อง น้ำขุ่นอุตัว น้ำหลายคักจ้ะ โอ้ มาลุ้นกันว่าสิได้ปลาหลายหรือบ่ ป้า แม่บ่เห็นปลาเลย เดี๋ยวไปเบิ่งลี่อยู่หลุมเนาะ ปลาทอหลาย ไปยามลี่เหลือก่อนพ่อ นี่พี่น้อง มีปลาอยู่บ่ โอ้ พี่น้อง มีปลาอยู่เด้ ปลาดิ้น ปลาดิ้น เห็นบ่ พี่น้อง มาลุ้นกันสิได้หลายหรือบ่ เบิ่งทรงมีปลาหลายอยู่พี่น้อง เบิ่งมันอันอยู่อันค้างอยู่แยง สั้นๆ ลงไป ตอนกลางเว็นจะปลาน้อยพี่น้อง เมื่อคืนนี้ปลาใหญ่นะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเสื่อม กลางเว็นจะเป็นปลาน้อย ปลาขาว ปลากันแตงนะพี่น้องนะ โอ้ พี่น้อง อีพ่อยกขึ้นเมื่อกี้มันก็หลายปลา มันติดน้ำแยงพี่น้อง มันบ่ละลงไป น้องเห็นบ่ ปลานะมันคาแยง เห็นบ่ชัด ป๊าด พี่น้อง ขี้เหยื่อหลายอยู่บ่พ่อ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด กบใหญ่ มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ลี่แรกจ้ะพี่น้อง หมานอยู่ เหยื่อบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาน้อยหลาย ลี่พุ้นนะ ปลาขาวเยอะ เพราะปลาโขมนะ ปลาค่อก็ได้อยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ลี่แรก เดี๋ยวไปยามลี่อันอยู่ห้วยต่อ เลยอยู่อันหลุมต่อ ปลาค่อเต้น ได้ปลาเสื่อมอยู่บ่
กลางคืนนะ เว็นบ่ได้ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมมันลงกลางคืนนะ ปลาอีดได้อยู่จ้ะพี่น้อง ปลาอีดไปหมกแซ่บๆ เลยเนี่ย เฮ็ดส้มปลาจ่อมก็แซ่บ ปลาน้อยก็ขายจ้ะพี่น้อง ขายให้เพิ่นเฮ็ดปลาแดก ตัวใหญ่ก็อยู่คั่วย่างไว้กินจ้ะพี่น้อง ตัวบ่ตายก็ขังไว้ นี่จ้ะพี่น้อง ได้กลางกับเกือบกลางกระเป้เลยพี่น้อง มันอัน ฝนตกจ้ะพี่น้องไหม ฝนตกอยู่เบิดมื้อ มันก็เลยบ่ลอง มันถ้าลองบัดพุ้นแหละ ฝนตกแล้วพุ้นแหละ สิลองหลายจ้ะ เมื่อวานปลาลองหลายหลาย เมื่อวานนี่พี่น้อง สองมื้อได้ปลานะ เมื่อคืนนี้ก็ลองจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนได้ปลาค่อ ปลาเสื่อมหลาย ปลาดุกหลายพี่น้อง กลางเว็นได้แต่ปลาน้อยนี่แหละ ปลาน้อยปลาค่อลองกลางเว็นเนาะ กลางคืนได้ปลาดุกปลาเสื่อมจ้า บัดนี้ก็สิไปยามลี่ต่อไป พู้นพี่น้องอยู่ห้วยพู้น นี่ลี่นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปยามมองก่อน เต้นออกบ่เสื้อกระมอง นี่พี่น้องได้ปลาค่อแล้ว ปาด ที่ยังบ่ไหลลงมาเป็นลี่ปะ
มันสิมาเบิ่งอีกแล้วมัน
จะมาเอาปลาแม่มันบ่
เฮือนบ่
นี่พี่น้องปลาค่อ กินปลาน้อยก็เนาะ ของเยอะๆ ฮะ
ก็ปลาน้อยนะ
ให้ลงมานำพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งตายแล้ว ปลาเข็งนี่ปิ้งมันๆ นี่พี่น้อง ปิ้งกับตำบักหุ่ง สากระเทอะสิตายแล้วบ่ มื้อเช้าเขาเจ้ามายามอยู่
บ่เตรียมก็ตาย มันหาเจอบ่ได้ บายตัวนี้ก็ได้
ปลาค่อบ่
โอ้ย
โอ้ ปลาเข็งหลายอยู่จ้าพี่น้อง
มึงละ โอ้ ผมกินละ
มาเด้อ เขาลี่เด้อ โอ้ ปลาเข็งหลายตัวพี่น้อง ปุ๊บ ยังบ่ตายอะ สากระถึก ฝนตกจ้ะพี่น้อง คันฟ้าแดดมันสิล่องหลายอยู่ปลา เสือกเตรียมมามัดงัวพี่น้อง โอ้ย นี่คือปลาค่อก็พอนี่ ปลาค่อ ปลาเข็งหลายตัวพี่น้อง เอามือปิ้ง จะตำบักหุ่ง ยังไม่ตายก็ ปลาค่อจ้ะพี่น้อง ป๊าด ตัวใหญ่เติบนี่ ห้ามเต้น ฮะ
ถึกมันสิตายแล้วอะ
มันขึ้นมาหายใจบ่ได้ มันตายหมดจ้ะพี่น้อง มันถึกมอง โอ้ หลายโตเติบพี่น้อง โอ้ ปลาค่อก็ตายแล้ว เบิ่งข้าวพี่น้อง แถวนี้บ่มีข้าวเลย บ่ได้หว่าน
ตาย ขึ้นท่วม
น้ำมาแต่หัวปีพี่น้องเอ้ย แถวนี้น้ำท่วมตายเบิด ถืกหลายตัวอยู่พี่น้อง ปลาเข็ง นี่พี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ปลาค่อสากระเทิกนี่ โอ้ ต้องเต้นอยู่พุ้น หน้าหลุม
เอาจับเอาก่อนดีกว่า ใส่กระเป้มันยังบ่เต้น
คนเอาเสือกขึ้นมาปกมันยังบ่เต้น
โอ้ เข็งแม่ใหญ่
โอ้ แม่ใหญ่ๆ พี่น้อง มันขนาดนี้ปิ้งนี่พี่น้องจ๋า
โอ้ โอ้ สามนี่
มันไปแล้วบ่ตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย มันไปบ่
ไปเลยมัน มันก็พันรุดนี่
พี่น้อง สามตัว นี่ กลางเว็นบ่ถืกปลาดุกเนาะ เมื่อคืนนี้ถืกปลาดุกหลาย
กลางคืนก็ปลาดุก กลางคืน ปลาเข็งนะ กลางคืน เข็งปลาค่อนะ แลงยามปลาดุกได้ แต่ปลาเข็งนะ กลางคืน
ปลาเข็งหลายๆ พี่น้อง แหม พันเอาลุ่มเอาลุ่มอยู่ปลาเข็งนะ ปลาค่อเมื่อกี้เต้นอยู่นี่ไปกันเลย ปลาฮึกซะบะ
เอาขี้เหงื่อออกมาอีกแล้ว
สุดเท่านี้วะ เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง สุดแล้ว เดี๋ยวไปยามเมืองลีต่อ ลีอยู่นี่จ้ะพี่น้อง ยามมองแล้วก็มายามลีบาดนี้ ได้อยู่บ่พ่อ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ขนาดฝนตกเดี๋ยวนี้ ฟ้าแดดไหม ปลาร้องดีพี่น้อง ฟ้าแดดแล้วก็ฟ้าลมนะ ป๊าด พี่น้อง ลีนี่แฮงหลาย ป๊าด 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 ลีนี่แฮงหนัก ฮะ
ปลานี่คือก่อนนะ
นี่จ้าพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยๆ อันนี้อยู่นี่นะ มีแต่ปลากันแตง ปลานี่ละหมกแซ่บนะ
มา ต่ำลง
เฮลง เฮลงพี่น้อง
โอ้
ยกบ่รอดมันหนักพี่น้อง นี่พี่น้องมันเต็มโพดจ้ะพี่น้อง เหี่ยหมดแล้ว โอ้ย ปลาค่อ เหี่ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แบ่งก่อน มันเต็มกะเป้โพด ปลาค่อ ได้อยู่บ่พ่อ นี่พี่น้องปลาค่อ กะปูก็ได้ลีดนี่นะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง แบ่ง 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 แบ่งครึ่ง
เอาสาเหี่ยออกมา
จ้า พี่น้อง กะเป้ใหม่ๆ ใหญ่ๆ ก็เต็ม ใส่กะมองอีก บัดนี้จอนนี่ก็มาเบิ่งงัวจ้ะพี่น้อง เบิ่งป่าข้าวอ่าวงามแท้งามว่างามจนล่มพี่น้อง ซุมใดก็แต่ซุมใหญ่ๆ งามโพดงามโพข้าวอ่าวแหม มันฝุ่นขี้งัวไหลออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ปลากับพี่น้องเอาเมือก็บ่รอดพี่น้องครับ มายามตลอดเด้ มื้อหนึ่งมายามสามสี่รอบจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็รอบที่สองที่สามเด้ ตัวนี้กับอีพ่อมายามนะ เมื่อเช้านี้มายามก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งงัวบัดนี้ อย่ามันเกิดลูกจ้ะ พอได้น้องมันไปกินนะพี่น้องนะ นี่จ้าพี่น้อง งัวก็มาเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ อย่ามันเกิดลูกปะจ้ะ ฝนก็ตกริน ฝนก็ตกหำๆ อยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ยงัวมานี่แหละพี่น้อง ซั้นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้จ้า จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจอนนี่ให้เก็บต่อๆ ไปเนี่ยเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ